เปิดไฟค่อนข้างแรงครับผมอันดับแรกเลยนะครับดูไฟครับ ใช้ไฟประมาณนี้เลยนะครับ ใช้แป้งสาลีอย่างเดียวนะครับผมแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวฟ้าหรือตาปลาหมึกดำก็ได้นะครับหรือตาว่าวก็ได้แล้วแต่นะครับ อันดับแรกเทแป้งลงไปเลยสัก4 ซองนะครับผมกรณีเราทำขายนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาไก่ที่เราหมักแล้วมาเทลงน้ำนะครับผม แบบนี้ครับ แล้วก็ตักขึ้นครับมาไว้ที่ตะแกรงครับ เสร็จแล้วก็เอาไก่มาเทลงแป้งครับรอบที่หนึ่งครับ แล้วก็คลุกเคล้าครับผม ครั้งแรกรอบแรกไม่ต้องเน้นเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วก็สะบัดเอาไปลงน้ำอีกรอบหนึ่ง พอลงน้ำแล้วก็ตักขึ้นครับผม เราจะทำแบบนี้2 รอบนะครับ ทีนี้ก็เอามาลงแป้งอีกรอบ หนึ่งครับ วิธีคลุกแป้งรอบที่2นะครับแป้งเยอะๆแป้งท่วมไก่นะครับ แป้งอยู่ไหนกวาดมาครับ แล้วก็ขยำมือนิดๆครับ เดี๋ยวแป้งมันจะขึ้นเกล็ดเองนะครับถ้าแป้งเยอะนะครับถ้าแป้งน้อยนี่แป้งมันจะไม่ขึ้นเกล็ดนะครับ คลุกเคล้าจนกว่าเราจะพอใจนะครับ จนกว่าเราจะรู้ว่าแป้งมันทั่วไก่ทุกชิ้นแล้วนะครับ ทั่วแล้ว ทีนี้ก็มาจับสะบัดฝุ่นแป้ง สะบัดออกแรงๆนะครับให้ฝุ่นแป้งหลุดออกให้หมดให้มันเหลือแต่เป็นเกล็ดแป้งแบบนี้ครับเห็นไหมครับแล้วก็เอาไปลงกระทะได้เลยครับ เอาลงเสร็จแล้วก็ขยับไก่ก่อนครับผม เดี๋ยวไก่ที่มันติดก้นกระทะมันจะไหม้ก่อนนะครับขยับแป๊บนึงครับผม ทีนี้เราก็มาเตรียมเตาต่อไปรอเลยครับระหว่างรอไก่กระทะนั้นสุกนะครับมาเตรียมเตานี้รอเลยนะครับตอนนี้ จะต่อด้วยการทอดน่องเล็กนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับผม ทุกชิ้นส่วนทำเหมือนกันหมดครับแต่ใช้เวลาทอดต่างกันครับ เสร็จแล้วก็เอามาลงแป้งรอบที่2นะครับแต่อย่าเพิ่งคลุกนะครับผมต้องรอให้เตาน้ำสุกก่อนนะครับรอให้กระทะน้ำสุกก่อนนะครับไม่คลุกนะครับผม วิธีสังเกตไก่ว่าสุกหรือไม่สุกนะครับถ้าไก่สุกแล้วไก่เขาจะลอยครับผม เรามาตักไก่ขึ้นก่อนครับ
อืม
นี่นะครับผมหน้าตาของใช้กระทะทอดนะครับผมใช้กระทะก็ทอดสวยได้นะครับ สามารถทำขายได้เหมือนกันนะครับผมดูนะครับ พอเราเอาไก่ขึ้นจากกระทะแล้วก็ต้องตักเศษพวกนี้ออกนะครับผม ทีนี้เราก็มาเอาน่องเล็กหรือว่าปีกบนนะครับลงทอดต่อได้เลยนะครับคลุกแป้งต่อได้เลยนะครับ อย่าคลุกไว้นะครับผมเตรียมไว้ได้เฉยๆนะครับอย่าคลุกไว้นะครับ ถ้าคลุกทิ้งไว้ในแป้งแข็งแน่นอนครับ คลุกแล้วก็ขยำด้วยนะครับผม ที่ถ้าเป็นกระทะใหญ่ๆมันก็จะได้ประมาณสัก40-50 ชิ้นนะครับอันนี้กระทะเล็กนะครับผมจะประมาณ20 ชิ้นนี่แหละ แล้วก็สะบัดฝุ่นแป้งออกนะครับ ลงกระทะเลยครับ พอลงกระทะเสร็จแล้วนะครับก็จับเวลาเลยนะครับผมสำหรับปีกบนไก่ก็จะใช้เวลา10 นาทีในการทอดนะครับผม ให้เราสังเกตที่น้ำมันด้วยนะครับถ้าน้ำมันมันไม่เดือดแล้วนะครับผมก็เพิ่มไฟนะครับแต่ถ้าน้ำมันมันเดือดแรงเราต้องลดไฟลงนะครับต้องรักษาอุณหภูมินะครับผมคอยปรับนะครับเราต้องคอยเขี่ย ไก่ด้วยนะครับไก่ช่วงที่มันอยู่ก้นกระทะนะมันจะไหม้นะครับผมต้องขยับนะครับขยับขึ้นนะครับเห็นไหมครับเกล็ดแป้งมันสวยแล้วใช้กระทะก็สามารถทอดได้นะครับ ทำขายได้เลยนะครับต้นทุนน้อยนะครับผม พอเราเอาไก่ลงกระทะเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาสังเกตที่แป้งนะครับถ้าแป้งมันจับกันเป็นก้อนเยอะแล้วนะครับเราต้องทำการร่อนนะครับร่อนเอาเศษที่มันจับจะเป็นก้อนทิ้งก่อนนะครับ นี่ครับร่อนเอาเศษพวกนี้ทิ้งครับผม มันจะไม่เกาะไก่แล้วนะครับต้องร่อนทิ้งนะครับผม เดี๋ยวมาดูเกล็ดแป้งครับผมใช้กระทะทอดครับ ออกมาสวยเหมือนกันครับผมเหมือนกับที่ผมใช้เตาทอดนั่นแหละนะครับผมมันอยู่ที่วิธีทำครับทำตามขั้นตอนนะครับผมทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับผมแป้งต้องเยอะนะครับแป้งต้องท่วมไก่นะครับผมโอเคครับ